สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอนองเลึงชิดกันนะจ๊ะวันนี้เราอยู่ในเกม Red Dead Redemption Red 2นะครับผม mm hmm. อ่าถ้าใครผ่านเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดซับสไครต์ด้วยนะจ๊ะก็ mm hmm. เป็นการประสีเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าไปกันเลยอืมเึินมาตอนเช้าแต่วันนี้ไม่อยู่ในค่ายเว้ยวันนี้เรามาอ๋อเมื่อวานเราทำเวสข้างนอกนี่นี่นาเดี๋ยวูดิวันนี้จะทำอะไรดี เดี๋ยวเรากด M แป๊บหนึ่งนึงครับผมเฮ้ยมีงานล่าฆ่าหัวด้วยเว้ยอ่าเดี๋ยววันนี้เราลองไปล่าฆ่าหัวกันดูดีกว่าไหนดูดิงานล่าฆ่าหัวอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไตรงนี้ตรงนี้ตรงน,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 นี้โอ้ยเบรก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 มาก่อนผมมาก่อนลงมาก่อน,อนเลยเราใครมาขอเศษตังเราเราไม่รู้เรื่องเราไปก่อน well, <look> here. อเข้ามาละ You a bounty hunter, mister? People It depends. But well, I'm guessing you ain't here to pass the day, turn yourself in, and a Nangway Hangla, Lena. Then I don't need to know much more than that. until I got a reason to. All right. You smell that? All this is a right? Tracks delinquents and reprobates like flies now i'm not a feller to pass a quick judgment but i've been around long enough to know you don't hire a saint to catch a sinner you bring me what i need and i'll pay you well and i won't ask no questions so what is it you need why do you have a look at that poster on the wall over there this mm -hmm kill more than land and rickets without one oh, yeah. <laughs> satisfaction out of it feller over at the saloon says he thought he saw him by the gorge straight north of here you think you can bring him in the money's good i need him alive though i want to make sure the women he witted get compensated before he swings i'll see what i can do โอเคโหรับรับงานฆ่าหัวมาแล้วครับผมตำแหน่งสุดท้ายของคน uh, ที่ต้องการตัวจะแสดงเป็นรูปหัวกะโหลก oh. อ๋อนี่มาเราสินะ <Okay. S 2> นี่นี่อุย้ยสบายเลยมาร์คพื้นที่ให้ด้วยครับผมเ,เดี๋ยววันนี้ลงไปทำงานล่าฆ่าหัวแล้วกันเนาะ เสียเวลาเราซิ่งบนกันไปเลยดีกว่าโอ้ยเฮียเฮียขี่ม้ามาตกน้ํยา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 ชิมหายแล้วไงม้าตกน้ําด้วยเออสวยไอ้หนูตรงนี้หรือเปล่าครับผมมีคนอยู่ตรงนี้เปล่านี่ไงดูซิเราเจอใครใครเอออยู่ตรงนี้เจอหน้ากับเป้าหมายมาเบดิกออไบ

ตอนนี้คือเรากำลังหลอกหลอกซื้อยาครับผมหลอกซื้อครับผมลอซื้อลอซื้อเออเขาเรียกว่ารอซื้อนี่หว่าถูกละ<น>ไม่ร้ย่อยาพิเศษ โอ้โหนี่ไงทิ้งไปแล้วจากเป็นโจรแต่เราก็ทำตัวเป็นตำรวจได้เหมือนกันเว้ยเกมนี้แปลกครับผมเป็นโจรก็ได้เป็นตำรวจก็ได้เว้ยจะเป็นอะไรก็ได้นี่หว่าลืมไปว่าโลกเสรีนี่มาเขาบอยยกมือขึ้นซะเพื่อน ชักปืนโยนทิ้งละออาาพี่แกแม่งถอยเกินจะล่วงเว้ยดึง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 เออดึงเออไอ้เนี่ยหลุดมือเวนเอ้ยโอ้ชิปหายแล้วไงตายป่าวะเนี่ยอ้าวเวนไม่ตาย ไอหนุ่มมัดแต่งดีมากเข้าใจป๋าเดินมารอเลยว่ะโอ้โหเอาเอาพี่แกพี่แกไหลไปตามน้ำและนี่คือเราต้องขี่ม้าโอ้โหนั่งไงนั่งไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามุมบับบับอยู่นั่นห่ะกดวีไปปรับมุมกล้องมุมภาพยนตร์เออนี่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 โอ้โหนี่เป็นมุมภาพยนตร์นะผมอย่ากระดูหนังเลยไหมมาไปที่คอฟัง แล้วเราวิ่งไปไหนวะเนี่ยโอ้โหเราวิ่งเราวิ่งเราวิ่งไปก่อนเลยนะออใบพยายามเข้าเอารถรถตู้ไปไหนวะเนี่ยมันมันอยู่ไหนแล้วอะไหนวเร็วเอาพี่แกพี่แกอยู่นี่พี่แกอยู่นี่อุ้ยไม่โดนเออโดนละ มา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 หนีมาหนีมาหนีไปไหนไปไหนโอ้โหปล่อยไม่ได้ด้วยมามานี่มานี่มานี่จับมัดเลยจับมัดเลยเด้อเด้อร์วันนี้เด้อโอ้โหตีนเหยียบหัวเลยตัวเรามึงก็โหดร้ายเกิน เดค้นก่อนครับผมค <This is S 1> ้นก่อนค้นก่อนโอ้ช็อกโกแลตแท่งกับเงินแบกเป้าหมายแบกไปใส่ม้าเหมือนเดิมทีนะส่งเป้าหมายกลับไปยังที่ทำการในอำเภอโอ้บรรทุกก่อนสะเพริดก็บ้าแล้วมืดๆหน่อยอีพีนี้ครับผมเอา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  อยู่นี่ทางนี้ขึ้นทางนี้เอา้าขี่ม้าลงน้ำลึกได้โดยมีผู้โดยสารถุงม,มัดเอา้าโอ้ยเกมบั๊กเร็วเร็วเร็วเรียกนี่ไอ้หนูเรียกนยหนูไอ้ไห,นไหนูมามาตรงนี้หน่อยอ๋อไอ้หนูไอ้หนูยืนบนหินมาแต่งฝ้ายืนอยู่บนหินสินะรอบนี้เนี่ยขึ้นได้แล้วครับผมเออค่อยชั่วหน่อยขึ้นได้ละ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ว่าการอำเภอแล้วนะครับผมครับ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 ส่งส่งผู้ร้ายเข้าหาในอำเภอแล้วก็วางตัวเขาไว้ในห้องขังครับครับครับเข้าใจแล้วครับโอ้ยสวยนะเนี่ยโอ้ยพระจันทร์เ่เสี้ยวด้วยอันนี้อันนี้อันนี้ที่ไหนเนี่ยโอ้หที่แคมป์นี่หว่าสดุกละแคมป์แคมป์ใกล้ๆหมู่บ้านเลยใกล้ๆเมืองเออ นี่เข้าไปเข้าไปค่อยๆขี่ม้าไปเอาไม่ยากนะครับผมสำหรับภารกิจอันนี้อะไรอะธุรกิจไอ้ล่าข้าวหัวไม่ยากนะง่ายอยู่มาแมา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 สวัสดี เสียนกัแล้วจ้าไโดูชมว่าเรีวยวนห้องขังไหนฮะห้องนี้ระเออห้องไหนห้องไหนห้องนี้ห้องนู้นอ๋อนี่ไงมีวางลงอ่าตัวอาวางลงครับผมอยู่คุกก่อนสแกตอนนี้เรากำลังสืบสวนนะบอม

ขี่ม้าไปดูตรงอะไรเอ่ยไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ยลุงขอขี่รถเอขี่ปุยขี่ม้าดิเออขีขข่ม้าดูหน่อยแล้วกันว่านี่คืออะไรไอพี V Jim Boy oh, The Gunslinger left. Left. killed 14 men in a fight at Lucy Hollow. What are you waiting for? How do you mean? Well, I reckon right now kill him yourself. I don't wanna kill him. I wanna deify him. He's a god I'm trying to write his biography. Oh, going to si i would uh, sure sure that the kill him and be able to be Baltimore's finest ever gunslinger, or he'd kill me and I could be set free from ever having to speak to him again. Well, you're starting to understand something very important. Uh, what's that? The jaws of gunslinging. It's win win, freedom or glory. What's your name? I don't have a name. But you are. A <laughs> oh, All that other stuff, it's. well, bunk. But you fought duels. Once upon a time, I may have. And you ain't interested in fame. Uh, I don't think so. Strange. But you like fortune. I need money, sure. Okay. And forgive me, mister, if I seem a little desperate. I am a little desperate. This book, I've gotta make a thing of it, and... Well, there's a whole list of gunfighters, legends, everything <fLE> last and the Flaco Hernandez, Billy Midnight, Black Bell. Never heard of them. Maybe you can go and speak to them. Ask them about Calloway. And and even get up at shoot I can't believe I just said that. But <UST cunt lab> <find> <laughs> sad deluded fools like him ask if he was the greatest and then if they get uppity shoot him does sound a lot worse than it did in my head how much you paying well a lot have the the have cool you, the if you help me get it written i'll see what i can do <laughs> oh get photos okay and there are notes on the back of those i imagine we'll be on your return จะเป็นทั้งตำรวจเป็นทั้งนักข่าวเป็นทั้งโจรเป็นทั้งที่รักของผู้หญิงเนี่ยของของสาวสาวสรุปว่าตัเป็นไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตกลับค่ายก่อนดีกว่าดูเหมือนวันนี้จะขอซอบๆหน่อยนะผมเบาๆหน่อยวันนี้ ก่อนเอินมาร์กเส้นทางแล้วก็ไปเลยเลสโก้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงขอลงมาก่อนโอ้ยโอ้ยโอยหัวกระแทกพื้นโอ้โหลงดีๆกับเขาก็ไม่ได้อยู่ตัวเดือนเข้าบ้านไอเข้าเข้าเนี่ยนเคยที่ทำการไปรษณียสถานีรถไฟเหรอครับหรือว่าไงเนี่ยอ๋อเนี่ยอ๋อใจ่ายค่าปับเออไหนๆก็มาละใจ่ายค่าปัหน่อยดีกว่าจ่ายไม่ให้หมดเลยอ่ะ โอ้โหร้อยยี่สิบดอลคนไม่มีค่าหัวที่ต้องจ่ายครับครับครับอ๋อก็คือว่าค่าปรับนี้คือเขาจะเก็บตามเขตมิหน้าทําไมแบบไปเขตนูน้นทําไมโดนล่าหัวจังไปนูน้นทําไมไปีที่ทําไมไม่โดนตารวจล่า๋อกไปโดนพวกนายอำเภอล่ามันเป็นอย่างนี้นี่เหรอเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วใช่เปล่าวะเออก็ตามนั้นแหละครับผมเขามีชําระค่าหัวด้วยเว้ยแค่มีเงินคุณก็เป็นคนดีแล้วสินะโหดมากอะกลับนี่เหรอกลับค่ายดีกว่า โอ้โหเคินคืนพระจันทร์แจ้งเลยเนี่ยแสงจันทร์กระจ่างสองมาโอ้ไม่ใช่ละอ,อยู่ดีแม่งร้องเพลงเฉยเลยตัวโอ้ยเยินยยย่ยยยยายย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 ลยยยยักยับยายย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 มายชยมยนยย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 ยบิยยหน่ยนยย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 ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยควงควงควงอ้าวเราเราขี่ม้าไปไหนวะเนี่ยเอ้าลงทางโอ้ยขี่ม้าที่มืดโอ้ยออกมาแล้วมาถึงแคมป์แล้วโอ้อ่ะใครดูมาถึงตอนนี้แล้วตัวลงเรืองก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะถ้าชอบช่วยกดไลค์ถ้าช่วยกดแชร์ถ้าแค่กดติดตามกดกระดิ่งกดระฆังเพื่อเป็นกำลังใจให้ลงเริงทําคิปตัดทไปเลยนะครับผมถ้ายังไงวันนี้ตัวลงเริงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า